โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะ อย่างที่เราได้เห็นเนาะก็มีคนคอมเมนต์เยอะมากๆคืออยากให้เราสอนกระโดดยิงหรือ jump shot นะครับ ก็ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนหลังเนี่ยผมจะมาไล่เคลียร์คอมเมนต์ของทุกคนที่เคยเม้นต์มานะครับ คือผมจะรีบไล่ให้ว่าเอ้ยพี่สอนนั่นหน่อย พี่สอนนี่หน่อย ผมจะไล่รีบให้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ คืออีเมลผมเพิ่ง เอาดึงกลับมาได้เนาะ ก็ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยว เราจะ ไปสอน เบื้องต้นก่อน โอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่ในโซนแล้วนะ ถ้า สำหรับผมนะ จะให้สอนฝึก jump shot หรือโดดยิงหัวเนาะ เรา เน้นอัตราการยิง2ครับ หรืออัตราการยิง1ก็ได้ ยิ่งเพิ่มอัตราการยิงยิ่งดีนะครับผม ก็วันนี้ผมจะเอา XM8 มาเล่น หรือไม่ก็เอ้ยพี่ของพี่มันมี skin อะ ถ้าแบบธรรมดามันจะโดนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเอา SCAR ให้ดูแล้วกัน อ่ะ SCAR มันไม่ได้บวกอัตราการยิงนะ เป็น skin แบบพวกทั่วไปเลย อ่ะ เห็นไหมโดนนะ แต่อาจจะไม่โดนเยอะ อ่ะ นี่นะ แต่ ส่วนมากถ้าอัตราการยิง2มันจะเข้าหัวง่ายขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ง่ายขึ้นเยอะเลย ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาสอนเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะ เราต้องตั้งปุ่มให้พอดีกับ เขาเรียกอะไรพอดีกับมือเรา ให้เรากดคล่องนะครับผม ก็จะมีกดซูม กดโดด แล้วกดยิง แต่ก่อนไอตอนกดยิงต้องกดโดดหรือกดยิงเลยนะ มันถึงจะโดนหัว นะครับ เพราะเป้ามันจะไปล็อกอยู่ตรงอก ก็มัน ต้องฝึกไปช้าๆก่อน แล้วค่อยๆขยับให้เร็วขึ้นนะครับผม มาฝึกตรงนี้ อ่ะ ซูมโดดยิง ยิงนะครับ กดซูมกดโดดกดยิง ยิงค้างนะครับ ไม่ใช่กดยิงแปะอย่างนี้นะ กดซูมกดโดดกดยิง อ่ะ อย่างนี้นะครับผม พอฝึกนี้เริ่มคล่องเริ่มไวขึ้นละ เริ่มไวขึ้นละ มาฝึกตรงนี้ครับ อ่ะแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมก็ยังไม่ช่ำนะ มันอาจจะมีพลาดมั่งอะไรมั่ง อ่ะยิงนี้สังเกตได้เลยว่ามันจะยิงยากขึ้นเห็นไหมครับ ถ้า ศัตรูไม่ยืนนิ่งอ่ะมันโอกาสเข้าหัวเนี่ยน้อยมากนะครับ แล้วก็ลองฝึกอ่ะพอมันนิ่งเราลองกด jump shot ดู ปึ๊บอ่ะนิ่งอ่ะเดี๋ยวเราลองฝึกนี้ดูครับ แล้วฝีมือเราจะพัฒนาขึ้นเห็นไหมครับ พอยืนนิ่งปุ๊บกดโดดยิงเลย เนี่ย แต่ผมก็ยังมีพลาดอยู่นะ เพราะว่าอย่าถือสาผมนะ คือผมยังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ และอีกอย่างไม่ได้เล่นนานหลายเดือนนะครับผม ก็ ประมาณเท่านี้เนาะ คือมันไม่มีอะไรมากอะ jump shot แต่ถ้าใครฝึกบ่อยๆอย่างเงี้ย มาฝึกอย่างเงี้ยบ่อยๆอ่ะ มันก็จะทำให้เราเก่งขึ้นเยอะนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่การฝึกซ้อมของเรานะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ฝากช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวตอนท้ายเราจะตัด เอาไฮไลท์ jump shot สักนิดนึง โอเคครับ
バスポメイドイット。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got time for no thought ass bitch, yeah, I just want you, shotgun with the clip. Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got time for no thought ass bitch, yeah, I just want you, shotgun, goddamn, I don't fuck with no, while they ringing on my line, I be steady with the bros, broke boys sending shots, while they tipping on their toes, while they wasting on my time, all baggy with the clothes, ayy, and I'm up right now, whipping two-seater like what's up right now, yeah, walk up in the club like I'm up right now, ayy, bitch, don't waste my time, are you down right now, ayy, been working for the guap, I've been working outside, free shit, little bitch, got me looking for the wop, oh shit, I don't need no other hoes, I be selling out shows, I be steady making hits, now she singing all my songs full clip. Why you fuckers airing me out? We don't got problems, why you staring me down? Freak bitch, steady riding shotgun, why they hitting licks, yeah, come to the show, backflip, dial it. Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in